ฝึกจับความรู้สึกเป็นนิมิต พูดคุยตกลงกัน งานเขียนโดยดังตฤณ จัดทำโดยอลิสราสิงห์ประเสริฐ จิตของมนุษย์จะปรับเข้าหากันเป็นคลื่นเดียวกันหรือใกล้เคียงกลมกลืนกัน ก็ด้วยการพูดคุยเจรจาตกลงกันด้วยใจซื่อ ขอให้สังเกตว่าหลังจากสนทนากับใคร ลงเอยเป็นความเข้าใจไม่มีอารมณ์อำพรางหรือเลสไนเคลือบแฝง คุณจะมีความรู้สึกดีๆต่อกัน หรือกระทั่งเกิดภาวะเหมือนใจตรงกันให้สัมผัส หากปราศจากการตกลงกันในเบื้องต้น หรือญาติไม่เต็มใจให้ความร่วมมือในเบื้องกลาง ก็เหมือนไม่ได้จูนคลื่นกันไว้ก่อน ย่อมเป็นการยากสำหรับฝ่ายคุณเอง ที่จะมั่นใจว่าการฝึกประสบผลสำเร็จมากน้อยเพียงใด เริ่มต้นอาจทำความเข้าใจกับญาติว่า คุณต้องการให้กำลังใจเขา ซึ่งโอกาสเหมาะที่จะพูดอาจเป็นช่วงที่คนไข้บ่นๆหรือเปรยๆอะไร เช่นกลัวจะไปไม่ดี กลัวจะเตรียมจิตก่อนตายไม่ทัน ให้คุณอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถึงเขาด้วย หรืออาจจะเป็นการเปิดฉากจากฝ่ายคุณเอง เช่นคุณอยากจะแน่ใจว่าเขาได้ไปดีและอยู่ดีมีสุข อยากสื่อสารความสุขกับเขา ซึ่งถ้าไปพยายามสื่อสารกันหลังจากที่เขาหายตัวไป มันสายเสียแล้ว ยากจะรู้ว่าสื่อได้จริงหรือไม่จริง ฉะนั้นที่ถูกจึงควรเริ่มฝึกกันตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเขาแสดงความเต็มใจให้ความร่วมมือ ก็บอกเขาให้ทราบว่า คุณอาจจำเป็นต้องถามไถ่เกี่ยวกับสุขทุกข์ซ้ำๆ อย่าเพิ่งเบื่อหน่าย หรือเห็นว่าถามซ้ำซากน่ารำคาญ เพราะการที่เขาตอบตามตรงออกมาแต่ละครั้ง จะช่วยให้คุณได้ฝึกสังเกตเทียบเคียงและวัดผลทั้งสิ้น ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เป็นการเชื่อมจิตระหว่างคุณกับเขานั่นเอง ฝึกจับความรู้สึกเป็นนิมิต คนป่วยโดยมากจะมีความรู้สึกออกไปในทางแห้งแล้งเป็นหลัก แต่เมื่อพบหน้าญาติก็จะดีใจ หากคุณสังเกตได้ถึงความแตกต่างระหว่างวูบของการยินดีที่พบหน้าคุณ กับขณะต่อมาที่ห่อเหี่ยวลง ให้ถามตัวเองว่าสัมผัสดังกล่าวให้ความรู้สึกเหมือนคุณเห็นอะไร ไฟไหม้ฟาง หรือน้ำพุพุ่งแล้วหยุด หรือสว่างจ้าเหมือนไฟฉาย จับสังเกตได้อย่างไร ให้จำไว้อย่างนั้น หรือจดไว้ยิ่งดี จะได้เป็นการฝึกแปลความรู้สึกที่สัมผัสเป็นรูปเป็นร่าง และคุ้นเคยที่จะสังเกตเปรียบเทียบในภายหลัง การที่คุณสัมผัสความสุขที่คล้ายจิตพองตัวออกมาหรือความทุกข์ที่เหมือนจิตยุบตัวเข้าไป เป็นเรื่องปกติตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นตลอดชีวิต แต่การที่พวกเราไม่พูดคุยถึงสภาวะเหล่านั้นและไม่สังเกตรายละเอียดให้เกิดการจดจำ ก็ทำให้สัมผัสตรงนี้ฝ่อตัว หรือแม้เกิดขึ้นเรื่อยๆก็เป็นไปอย่างตื้นเขิน ต่อเมื่อตั้งใจสังเกตให้ต่อเนื่องด้วยความใส่ใจ คุณจะพบว่าอาการทางจิตที่เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างหรือเฉยๆบ้างนั้น ปรากฏให้สัมผัสได้ราวกับมีรูปพรรณสันฐานชัดเจน คุณสามารถเห็นจิตหรือเห็นอารมณ์สุขทุกข์ได้ไม่ต่างจากตาเห็นรูปทีเดียว ขอให้จำไว้ว่าเพื่อจะเห็นความรู้สึกผู้อื่นประดุจตาเห็นรูป อย่าเผลอเอาแก้วตาจริงๆไปเพ่งจ้องท่าทางภายนอก แต่ให้อาศัยความรู้สึกทางใจของคุณไปสังเกตความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เป็นวูบๆของญาติ เช่น เปลี่ยนจากดีใจเป็นห่อเหี่ยวเหมือนดอกไม้ขาดน้ำ หรือเปลี่ยนจากเฉยๆเป็นทรมานเหมือนมีแรงดันให้กระสับกระส่ายเป็นต้น ความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเหล่านั้น จะกระตุ้นจิตของคุณให้เห็นเหมือนเกิดภาพบางอย่างได้เสมอ การฝึกเห็นความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ จะเท่ากับเป็นการฝึกผูกพันแบบไม่ผูกมัดไปในตัว อันนี้เป็นหลักการฝึกจิตแบบพุทธ ถ้าคุณรับรู้ถึงสิ่งใดนานพอจะเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งนั้น จิตของคุณย่อมชอบใจที่จะเห็นสิ่งนั้นหายไป เต็มใจจะเห็นว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ของคุณและไม่ใช่ของใครทั้งสิ้น เปรียบเทียบได้กับการเห็นนกงามบินอยู่บนท้องฟ้าคุณจะตระหนักว่ามันให้อารมณ์งดงามได้ขนาดนั้นก็เพราะบินอยู่ไกลและกำลังบินจากคุณไป ไม่ใช่จับมันมาดูใกล้ๆไม่ใช่จับมันมาขังไว้ในกรง นอกจากความงดงามจะปรากฏที่ภายนอกเช่นนั้นแล้ว คุณยังสามารถรู้สึกถึงความงดงามอันปรากฏขึ้นที่ภายใน คือสภาพของใจอันเปิดแผ่เป็นอิสระและพร้อมจะเห็นทุกสิ่งตามที่มันปรากฏ พร้อมเห็นทุกการจากไป โดยปราศจากความโลภอยากยึดไว้ อีกประการหนึ่ง ความสามารถที่จะเป็นสุขกับการปล่อยวางก็คือความสามารถทางจิตที่มีกำลังพรักพร้อมจะช่วยเหลือเผื่อแผ่กุศลให้กับญาติ มิใช่ต่างฝ่ายต่างถูกกันและกันร้อยรัดให้ติดแน่นอึดอัดหายใจไม่สะดวก หรือจมตามกันไปในหนองน้ำแห่งความอาลัยรักทั้งคู่